นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 883 กับชื่อตอนผู้มาเยือนสุดแกร่ง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านทุกๆช่องทางเอาล่ะครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ลู่ลีนะครับรวมไปถึงชูองกงและดังคังนั้นได้มาถึงยังเกาะแห่งหนึ่งพวกเขาที่ข้ามผ่านมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุดอันแสนเนิ่นนานมาได้ตอนนี้ก็ได้พบกับเหล่าชาวยุทธนะครับจำนวนหนึ่งและแล้วผู้ฝึกยุทธคนเดิมลอยขึ้นบนฟ้าก่อนที่จะนำทางไปชูองกงที่เห็นแบบนั้นรีบเรียกดังคังก่อนที่ให้ลู่ลีกระโดดขึ้นหลังของดังคังไปลู่ลีตบไหล่ชูองกงเบาๆก่อนที่จะส่งซิกนะครับจัดการทุกอย่างตามสถานการณ์เถอะครับชูองกงและลู่ลีขี่หลังของดังคังนะครับ ก่อนที่จะ ตามผู้ฝึกยุทธคนนั้นไปยังแนวชายฝั่งทางเหนือชูองกงพยายามสังเกตท่าทีชายตรงหน้าชายตรงหน้าแต่งกายไม่ธรรมดานะครับแต่ดูเหมือนเขาจะไม่มีเจตนาอะไรและเพราะความระมัดระวังของชูองกงนะครับ เขาจึงไม่คิดที่จะติดตามชายคนนั้นไปอย่างใกล้ชิดชูองกงนั้นนะครับสัมผัสได้ถึงฐานพลังของ ชูองกงสัมผัสได้ถึงฐานพลังการฝึกฝนของชายตรงหน้าไม่ได้นะครับเท่ากับว่าชายคนนี้นั้นจะต้องเป็นยอดฝีมือผู้แข็งแกร่งไม่ผิดแน่ การที่ ระดับชูองกงนะครับที่เป็นผู้มีพลังอวตารร้อยวิถีดอกบัว8กีบหรือผู้มีพลังอวตารดอกบัว6กลีบก่อนหน้านี้นะครับหลังจากที่ได้พลังของลู่หลีตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ8กีบเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้มันอยู่ประมาณไหนแต่การที่จะจับสัมผัสศัตรูที่แข็งแกร่ง ไม่ได้นั้นมีอยู่เพียงแค่2อย่างนะครับนั่นก็คือศัตรูนั้นอ่อนแอเกินไปกับศัตรูนั้นแข็งแกร่งเกินไปนั่นเอง ในตอนนั้นเองนะครับชายที่นำทางนั้นก็หันกลับมาข้ามีชื่อว่าฉีหวังฉิงข้าเป็นสาวกคนโตแห่งสำนักวารีพิฆาตข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะได้พบท่านทั้งคู่ ส่วนข้าชูองกงชูองกงแนะนำตัวแบบเรียบง่ายเขาไม่ได้พูดอะไรโดยไม่จำเป็นลู่ลีก็เช่นกันข้าลู่ลีหวังฉิงมองไปที่เขาทั้งคู่พวกท่านคงไม่ได้มาจากแถวนี้สินะ ผู้อาวุโสลู่กับข้าเดินทางมาจากที่ไกลแสนไกลชูองกงพยายามตอบอย่างคลุมเครือ ฉีหวังชิงนะครับก็พยักหน้าก่อนจะถามอย่างเฉยเมยพวกท่านทั้งคู่เคยได้ยินชื่อเสียงของข้ามาก่อนหรือเปล่าล่ะชูองกงส่ายหัวนะครับเขาเลือกที่จะตอบกลับอย่างตรงไปตรงมาเฮ้อเสียเปล่าซะจริงฉีหวังชิงได้แต่ใช้ความคิดอยู่กับตัวเอง หลังจากนั้นเขาก็ มองไปที่ดังคังแทนนะครับและเพราะผู้มาเยือนทั้งสองมีสัตว์ขี่เป็นของตัวเองเพราะแบบนั้นพวกเขาทั้งสองคงมีปูมหลังไม่ธรรมดาแน่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ฉีหวังฉิงก็ต้องหาจุดประสงค์ในการมาของพวกเขาทั้งสองให้ได้ถ้าหากพวกเขาไม่มีเจตนาร้ายกับเกาะจริงฉีหวังฉิงก็จะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปแล้วพวกท่านมาจากไหนกันล่ะ สถานที่ที่ไกลแสนไกลนะข้าไม่คิดว่าท่านเคยได้ยินแน่ชูหงกงตอบกลับตามความจริงฉีหวังฉียิ้มก่อนที่จะเริ่มสนทนาต่อสหายดูเหมือนทุกอย่างจะไม่ได้เป็นใจกับท่านสินะในตอนนั้นลูลีเริ่มไออย่างรุนแรงเขากระอักเลือดออกมาฉีหวังฉีก็อุทานออกมาด้วยความตกใจนั่นเขากำลังบาดเจ็บสาหัสชูหงกงคว้าแขนของลูลีนะครับเอาไว้แน่นถ้าหากมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นจริงเขาจะพาลูลีหนีไปทางใต้ในทันทีชูหงกงนะครับกำลังมองไปที่ฉีหวังฉิงอย่างระมัดระวังฉีหวังฉิงพูดต่อ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เหมาะกับการเดินทางสักเท่าไหร่ถ้าหากท่านไม่รังเกียจท่านก็พักอยู่ที่สำนักวารีพิฆาตไปก่อนก็ได้นะลูลีพยายามฝืนทนต่อความเจ็บปวดเขาเลือกที่จะตอบกลับไปมันก็แค่อาการบาดเจ็บเพียงแค่ผิวเผินอย่าใส่ใจเลย ในตอนนี้ฉีหวังชิงนะครับเชื่อทั้งสองคนแล้วการที่พวกเขาทั้งคู่เดินทางมายังเกาะสายลมมาวอนนี้คงเป็นเรื่องไม่ได้ที่ การที่พวกเขา มาที่เกาะสายลมอาวรแห่งนี้คงเป็นเรื่องที่ไม่เจตนาจริง ถ้าหากเป็นสายลับนะครับก็คงไม่มีสายลับคนไหนเอาผู้บาดเจ็บมาด้วยอย่างแน่นอนเกาะทางเหนืออยู่ด้านหน้าหลังจากที่พวกท่านผ่านที่ตรงนี้ไปได้พวกเราก็จะปลอดภัยขอบคุณ ชูหงก้งตอบกลับ ทั้งสามบินไปด้วยความเงียบนะครับ เมื่อมาถึงทะเลทางเหนือทะเลที่ขวางเกาะระหว่างทั้งสองเอาไว้ฉีหวังฉิงก็ก้มศีรษะมองพื้นเบื้องล่างในตอนนั้นเองดังคังก็คำรามฉีหวังฉิงมองเห็นเงาสีดำในทะเลเคลื่อนไหวฉีหวังฉิงเห็นก็ขมวดคิ้วดูเหมือนว่าพวกเราจะโชคไม่ดีเท่าไรเลยรีบซ่อนตัวเร็วเข้า สาดเสียงของน้ำทะเลสัตว์ร้ายแห่งท้องทะเลที่มีรูปร่างคล้ายกับปลานะครับกระโจนขึ้นมาจากท้องทะเลมันกำลังโจมตีผู้ฝึกยุทธทั้งสามฉีหวังฉิงใช้ปลายเท้าเคาะบนกลางอากาศนะครับเขาปลดปล่อยพลังลงไปในทันทีตูมฉีหวังฉิงลอยตัวสูงนะครับก่อนที่หันกลับมามองชูหงกงและลู่หลี่เขาอุทานด้วยความประหลาดใจทำไมพวกท่านยังไม่หลบล่ะชูหงกงก็อัวนะครับ ข้าคิดว่า ข้าไม่จำเป็นต้องหลบนะฉีหวังฉิงขมวดคิ้วระวังด้วยปลาตัวเดิมว่ายทวนสายน้ำนะครับก่อนที่จะกระโจนไปบนผืนแผ่นฟ้าอีกครั้งครั้งนี้เป้าหมายของมันคือดังคังชูหงกงขมวดคิ้วช่างเถอะหลบเร็วเข้าชูหงกงนะครับใช้ขาของเขากระตุ้นดังคังดังคังหลบอย่างรวดเร็ว หลังจากการโจมตีพลาดเป้านะครับสัตว์ทะเลรูปร่างคล้ายปลาก็ถอยไปยังผิวทะเลมันว่ายไปที่ไกลแสนไกลชีหวังฉิงที่เห็นก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกดูเหมือนว่าท่านจะเชี่ยวชาญในวิชาการหลบหนีจริงๆด้วยเอาละรีบไปต่อเถอะในตอนนั้นสัตว์ทะเลที่คล้ายกับปลาอีก5ตัวก็กระโจนขึ้นมาแทนเมื่อหวังฉิงนะครับเห็นแบบนั้นสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปพวกเรานี่มันโชคร้ายจริงๆด้วยเมื่อเห็นภาพสีหน้าของชีหวังฉิงจูหงกงก็เริ่มประหม่าผู้อาวุโสฉีพวกเราจะทำยังไงกันดี พวกเราคงทำได้แค่เร่งความเร็วไปที่เกาะทางเหนือข้าจะนำทางเองรีบตามมา สู่ และแล้วพลังอวตารก็ปรากฏขึ้นนะครับทันทีที่ร่างอวตารปรากฏตัวขึ้นดวงตาของชูหงกงเองก็เบิกกว้างไปด้วยความตกใจใช่แล้วมันไม่ใช่สีแดงแต่มันเป็นพลังอวตารดอกบัวสีเหลืองมันเป็นพลังอวตารดอกบัวสีเหลืองไม่ผิดแน่ได้ยังไงกันชูหงกงตกตะลึงลู่ลีเองก็ประหลาดใจเช่นกันนะครับข้าไม่เคยคิดเลยจริงๆสัญลักษณ์นั่นจะนำพาเรามายังดินแดนดอกบัวสีเหลือง ชีวังชิงนะครับได้หันกลับมาเขานั้นได้ขับไล่สัตว์ร้ายแห่งท้องทะเล2ตัวไปด้วยพลังอวตารเขาก็ได้เห็นหน้าของชูหงกงที่ตกตะลึงชีวังชิงนะครับเห็นแบบนั้นก็พูดออกมาอย่างภาคภูมิถูกต้องแล้วอย่างที่ท่านเห็นข้าน่ะเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งสำนักวารีพิฆาต2 ปีต่อจากนี้ข้าคงจะสามารถปลิกีบดอกบัวดอกที่6ได้ ชูหงกงยังคงตะลึงไม่หายอวตารดอกบัวสีเหลืองที่นี่มันที่ไหนกันใครก็ได้บอกข้าทีเถอะชูหงกงคิดในใจหลังจากที่ฉีหวังชิงกับไล่สัตว์ร้ายทั้งสองตัวไปได้นะครับเขาก็เริ่มเคลื่อนไหวไปข้างหน้าอีกครั้งอย่ามัวเดินอย่ามัวยืนโอเอรีบตามข้ามาเร็วเข้า ชูหงกงสั่งให้ดังคังบินตามไปผัววุโสฉีท่านไม่จำเป็นต้องปกปิดพลังของตัวเองหรอกพวกเราไม่ได้มีเจตนาร้ายจริงๆปกปิดพลังอะไรกันฉีหวัง ชิงนะครับสับสนเขาไม่เข้าใจความหมายของคำพูดของชูหงกงฉีหวังชิงนะครับกำลังใช้ความคิดก่อนที่จะสังเกตเห็นอะไรเข้าไม่จริงนั่นมันสัตว์ร้ายรูปร่างคล้ายกับปลาทะเลที่ตัวใหญ่กว่าและทรงพลังยิ่งกว่าตัวก่อนหน้าปรากฏขึ้นมันมีลำตัวขนาดยาว9ฟุตนะครับกว้าง4ฟุตตัวทั้งร่างกายของมันเปล่งประกายไปด้วยแสงที่สลัว ตูมปลาตัวใหญ่นะครับได้กัดไปที่ร่างอวตารสีเหลืองด้วยเขี้ยวอันแสนจะแหลมคมของมันฉีหวังชิงนะครับถูกโจมตีจนกระอักเลือดเฮือกใหญ่ออกมา ฉีหวังชิงที่ถูกโจมตีก็ถอยกลับด้วยความกลัวสัตว์ทะเลยักษ์ปรากฏตัวที่นี่ได้ยังไงกันชูหงกงสับสนเขาไม่รู้ว่าทำไมฉีหวังชิงถึงต้องยังคงเก็บซ่อนพลังที่แท้จริงเอาไว้ด้วยกันแค่สัตว์ทะเลแค่นั้นทำไมไม่ใช้พลังที่แท้จริงจัดการเสียล่ะลู่ลีที่สังเกตเหตุการณ์ทุกอย่างนะครับในที่สุดก็ดูเหมือนว่าจะรู้อะไรเข้าเขานั้นนะครับราวกับอ่านใจชูหงกงได้และแล้วในตอนนี้ ลูลีนะครับผู้มากด้วยประสบการณ์ผู้ที่เคยไปถึงยัง ผังก่อเกิด5ผังผู้ที่มีร่างอวตารวังวนพันแดน500ฟุตนะครับได้กระซิบไปที่ข้างหูของชูหงก้งเบาๆเขาน่ะไม่ได้ซ่อนรากฐานพลังของการฝึกฝนตัวเองไว้ใช่แล้วเขาไม่ได้เก็บซ่อนพลังใดๆเขาเป็นเพียงผู้มีพลังอวตารดอกบัว5กลีบจริงๆเอ๋ห้ากลีบ ชูหงกงรู้สึกไม่เชื่อไม่สิเราจะหลงกลพวกนั้นไม่ได้นะพวกเราจะไว้ใจเขาได้ยังไงกันลูลีพูดย้ำไม่มีอะไรผิดพลาดทั้งนั้นเขาเป็นผู้มีพลังอวตารดอกบัว5กลีบจริงๆสาดและแล้วในตอนนั้นปลาที่มีความยาวกว่า30ฟุตนะครับก็กระโจนขึ้นมามันกำลังจู่โจมชูหงกงฉีหวังฉิงที่เห็นแบบนั้นถอนหายใจข้าขอโทษด้วยข้าทำสุดความสามารถแล้วจริงๆดูแลตัวเองด้วยสิ้นสุดเสียงนะครับฉีหวังฉิงเตรียมตัวที่จะหนีชูหงกงนะครับลงจากหลังของดังคังก่อนที่จะตบไปที่หลังของมันดังคังบินไปด้านหน้าโดยที่ยังมีลู่ลีอยู่บนหลังนะครับชูหงกงไม่รอช้าใช้พลังอวตารของตัวเองออกมา สู้ และแล้วนะครับและแล้วและแล้วแต่เล็ด พลังอวตารโรกุตารากาย100วิถีนะครับที่มีความสูงกว่า120ฟุตปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลังของชูหงกงฉีหวังฉิงนะครับที่กำลังจะจากไปนะครับก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยเขาหันกลับมามองด้วยดวงตาที่เบิกกว้างนะนะบ้าน่ะนั่นมันอะไรกันฉีหวังฉิงขยี้ตานะครับเขาคิดว่าตัวเองตาฝาดไปเขาได้แต่หยิกตัวเองนะครับภาพพลังอวตารที่ได้เห็นตรงหน้าทำให้ฉีหวังฉิงประมาอย่างที่ไม่เคยเป็นมันอยู่เหนือไปกว่าขอบเขตความรู้ของเขาแล้วพลังอวตารที่สูงกว่าพลังอวตารที่สูงกว่า120ฟุตกำลังใช้มือทั้งสองข้างแกว่งดาบพลังงานพลังอวตารใช้ดาบพลังงานฟันไปที่ปลามหึมาตัวนั้นชั่วทีเดียวขาด2ท่อนดาบพลังงานนะครับจู่โจมไปที่สัตว์ร้ายชูหงกงไม่รอช้าใส่ถุงมือนักสู้ใส่ถุงมือนักสู้นะครับโจมตีต่อในทันทีเอาไปอีกหมัดตูมในที่สุดนะครับหลังจากที่แยกหัวของสัตว์ร้ายตัวนั้นได้ในสายตาของลูลีการต่อสู้นี้ไม่ต่างอะไรของในสายตาของลูลีนะครับ การต่อสู้นี้ไม่ต่างอะไรกับการเล่นของเด็กน้อยเนาะดังนั้นเขาจึงไม่ได้ตื่นตกใจแต่อย่างใดแต่เมื่อมองไปยังสถานการณ์ตรงหน้านะครับลูลีก็มั่นใจในทันทีแล้วตอนนี้นะครับเขาสมแล้วที่เป็นผู้ที่มากด้วยประสบการณ์นะครับจากหอคอยสภา ลูลีนะครับจากสภาหอคอยทมิฬถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดก็ขอไปด้วยเอาเป็นว่าเขา มีประสบการณ์มากมายนะครับแค่พริบตาเดียวเขาก็รู้แล้วนะครับว่าโลกแห่งนี้นั้น มีรากฐาน ประมาณไหนอะไรยังไงนะครับและแล้วตอนนี้นั้นลูลีมั่นใจได้ว่าสถานที่แห่งนี้นั้นอ่อนแอยิ่งกว่าดินแดนดอกบัวทองคำบางทีนี่อาจจะเป็นโชคชะตาของพวกเขานะครับเป็นโชคชะตาแห่งฟ้าดินหรือไม่บางทีนี่อาจจะเป็นเพราะโชคชะตาของชูหงกง ชูหงกงใช้หมัดพลังงานโจมตีไปที่สัตว์ร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าในที่สุดหัวของมันก็ถูกทำลาย จน หายไปอย่างสมบูรณ์แบบ ในไม่ช้าสิ่งที่ดูคล้ายกับอัญมณีนะครับหัวใจแห่งชีวิตก็พุ่งออกมาชูหงกงคว้ามันด้วยมือนะครับแม้ว่าหัวใจแห่งชีวิตที่ได้มันห่างไกลกับหัวใจแห่งชีวิตของราชาแห่งสรรพสัตว์ราชาแห่งทะเลที่ได้มาจากลู่หลีแต่มันก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรตอบแทนมาล่ะเนาะชีวังฉิงเฝ้าดูอย่างห่างๆก็ได้เพียงแต่พูดไม่ออกชูหงกงดึงอวตารกลับนะครับก่อนที่จะกลับไปที่หลังของดังคังชีวังฉิงตัวแข็งราวกับหินเขาไม่อาจเก็บซ่อนสีหน้าที่ตกตะลึงได้อีกมีเพียงแค่นิ้วของเขาที่กำลังสั่นเทาหลังจากชูหงกงถอดมือถุงหลังจากที่ชูหงกงถอดถุงมือนักสู้เขาก็รีบตะโกนเรียกผู้อาวุโสฉีชีหวังฉิงยังไม่ตอบสนองนะครับเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ยินเสียงอะไรในโลกอีกต่อไปชูหงกงโบกมืออีกครั้งเฮ้ผู้อาวุโสฉีชีหวังฉิงกลับมามีสติอีกครั้งเขาพยายามทนเก็บความเจ็บปวดที่มีไว้ก่อนจะโค้งคำนับ ผู้อาวุโส งั้นเหรอไร้สาระได้โปรดอย่าเรียกข้าว่าแบบนั้นเลย ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับตอนนี้แหม่ดูเหมือนว่าชะตากรรมของชูหงกงดังคังรวมไปถึงลู่ลีเนี่ยนะครับมันจะเป็นอะไรที่ถูกสวรรค์นะครับหรือฟากฟ้ากำหนดมาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คงจะเป็นโอกาสอันดีนะครับที่จะทำให้พวกเขานั้นมีโอกาสได้ฝึกปรือนะครับ แล้วก็พัฒนาฝีมือตัวเองมาที่นี่นะครับชูหงกงเนี่ยบอกได้เลยว่าถือได้ว่าเป็นโนหนึ่งนะครับถ้าอิงจากฉีหวังฉิงยอดฝีมืออัจฉริยะอันดับหนึ่งของเกาะอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ที่ว่ากันว่าในอีก2ปีจะเป็นผู้มีพลังอวตาร6กลีบแต่ชูหงกงของเราเปิดมาก็เป็นผู้มีพลังอวตาร8กลีบครึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เขาอยู่ใกล้พลังอวตาร9กลีบแค่ นิดเดียว9กีบนะครับพอไปถึง9กีบได้ก็อาจจะมีเพลิงแห่งกรรมหรือถ้าไม่มีก็พลังอวตาร10กลีบอยู่ใกล้แค่เอื้อมเมื่อใดก็ตามที่ไปถึงขั้น10กีบนะครับหัวใจปังก่อเกิดก็มีอยู่กับตัวแล้วเอาเป็นว่าการมีลู่ลีคอยเป็น อย่าเรียกว่าอาจารย์ก็ต้องเรียกว่าอาจารย์นะครับเรียกว่าผู้ให้คำแนะนำดีกว่าเพราะว่าลู่ลีเนี่ยอยากให้ชูหงกงเป็นศิษย์เนาะแต่ว่าชูหงกงก็ปฏิเสธไปแต่นั่นแหละครับยังไงทั้งสองก็คงจะต้องอยู่ด้วยกันอีกสักพักมิตรภาพระหว่างทั้งสองนะครับ ก็คงไม่ต่างอะไรกับศิษย์อาจารย์ก็เป็นเหมือนกับอาจารย์คนที่สองนะครับเป็นพ่อแม่อีกคนที่คอยดูแลชูหงกงเพราะว่าด้วยกับการทุกอย่างนะครับเห็นไหม ลู่หลีสามารถอ่านเกมขาดได้ในทันทีนะครับนั่นคือความต่างของประสบการณ์แล้วก็อย่าลืมนะครับ หัวใจแห่งชีวิตนี้ไม่ใช่ดวงแรกที่ลู่หลีได้มอบให้กับชูหงกงก่อนหน้านี้ลู่หลีเองก็เคยมอบหัวใจแห่งชีวิตให้กับลู่โจผู้เป็นอาจารย์ของชูหงกงมาแล้วครั้งหนึ่ง บวกกับยังมอบคัมภีร์นะครับคัมภีร์โบราณเกี่ยวกับการริเริ่มผังก่อเกิดให้กับลู่โจเพราะฉะนั้นถือว่าตัวละครลู่ลีเนี่ยเป็นอะไรที่มีพระคุณต่อชูหงกงรวมไปถึงเป็นผู้ที่ มีพระคุณต่อลู่โจนิดหน่อยด้วยเช่นกันนะครับถ้าหากในอนาคตได้มาเป็นสหายกับลู่โจก็คงดีและหวังว่าเขานั้นจะสามารถรักษาจุดตันเถียนที่พังทลายไปได้เนาะเขาก็จะได้กลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับ เพราะณเวลานี้เนี่ยถ้าเขาไม่โดนทำลายจุดตันเถียนไม่เผาผลาญจุดพลังลมปราณไปเนี่ยลู่หลี่ถือว่าเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องที่ปรากฏมาณเวลานี้เนาะ ก็ ตอนนี้เขาก็ได้สูญเสียพลังนั้นไปแล้วนะครับก็คงเป็นลู่โจของเราแน่นอนที่ถือว่าเป็นโนหนึ่งก็ต้องมารอดูต่อไปนะครับว่าชูองกงนั้นจะทำยังไงต่อแต่ณโลกแห่งนี้นะครับชูองกงของเราน่าจะเป็นเทพเจ้าเลยนะครับอารมณ์ประมาณนั้นเขาโคตรแข็งแกร่งนะครับนี่ถ้าได้เห็นร่างอวตารวังวนปันแดนของลู่ลีไอ้พวกนี้คงไม่บ้าคลั่งหรอกครับคงจะต้องร้องไห้แน่นอนแต่ก็นั่นแหละครับลู่ลีน่าจะใช้ไม่ได้แล้วณเวลานี้เนาะโอเคครับเดี๋ยวเป็นยังไงต่อไปค่อยมาดูนะครับแต่ว่าเนื้อหาส่วนนี้ก็ค่อนข้างสนุกนะครับน่าสนใจมากสวัสดีครับ